สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาปล่อยสกุชี่พวกนี้กันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นมินิแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นุ่มๆนะคะ ไม่ slow นะคะ คืออันนี้เป็นของปล่อยนะ ตำหนิอันนี้เป็นจากโรงงานนะคะปิ่นไม่ได้ทำนะ แล้วก็เวลาสัมผัสก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะดูให้แบบชัดๆนะช้าๆนะคะ ชิ้นนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 15 บาทเท่านั้นค่ะ ก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบเซตนะ เป็นเซต นี้ก็จะมีบัฟเฟอร์คิตตี้แล้วก็จะเป็นบันเก้นแดงแล้วก็จะเป็นโดนัทนะคะ คือกล้องมันต่ำนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย ก็เนี่ยความ slow กัน นุ่ม slow ตัวนี้ก็ slow นะคะ ถึงเนื้อจะแบนแต่มันก็ slow แป๊บนึง โดนัทก็ slow คือเซตนี้นะคะ ราคา 50 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น มัฟฟินนะคะ นุ่ม slow นะคะ คือตัวนี้กลิ่นมันไม่ค่อยหอมนะปิ่นว่ากลิ่นมันเหมือนยาอะไรไม่รู้นะคะ มันจะมีตำหนิจากโรงงานนะคะ จะมีตรงไหนนะเดี๋ยวก่อน ตรงนี้นะคะตำหนิจากโรงงานคือปิ่นไม่ได้ทำนะคะ นุ่ม slow นะคะ ชิ้นนี้ 50 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิเรเยซอฟนะคะ คือตัวนี้มันเป็นของ J Dream นะคะ มันมีลายไม่ใช่เป็นของ J Dream มันมีลายเส้นของ J Dream นะคะ เห็นไหมคะ J แล้วก็ DRIEAM นะคะ J Dream ตำหนิเยอะนะตัวนี้ ปิ่นขอปล่อยแค่ 30 บาทค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นไอติมค่ะ นี่นะคะ ชิ้นนี้น่ารักฟรุ้งฟริ้งมาก คือแบบเป็นไอติมสองชั้น คือตัวนี้นะคะ นุ่ม slow ขนาดโคนนะคะ ยัง slow เลย แล้วก็โรยเม็ดนะคะ ไม่มีตำหนินะคะตัวนี้ ชิ้นนี้นะคะขอไปในราคา 25 บาทเท่านั้นค่ะ ก็ชิ้นสุดท้ายนะคะที่จะปล่อยนะคะ ก็จะเป็น ของดูโลกมากแป๊บนึงนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นมินิปังปอน เอ้ยไม่ใช่มินิ ถ้าไม่หนิงชอบพูดว่ามินิอะมันจะเป็นปังปอนไม่มีหน้านะคะ คือมันไม่ใช่ไม่มีหน้าอยู่แล้วนะคะ แต่มันไม่มีหน้าอยู่แล้วนะคะ คือตำหนินะคะ ก็เยอะอยู่ มันลอกแล้วก็ตรงนี้อีกนะคะ แต่คือแกะไม่ได้เพราะว่าใส่แพ็กเกจนะคะ แล้วก็ลอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเพียงเล็กน้อยนะคะ นี่นะดำตรงนี้ แล้วก็ลอกนะคะ นุ่ม slow นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแพ็กเกจให้นะคะ เพราะว่าแพ็กเกจนี่มันเยอะเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ แพ็กเกจจะยับนะ ชิ้นนี้นะคะ ปิ่นก็ขอปล่อยในราคา 70 บาทเท่านั้นค่ะ คือชิ้นนี้ก็ได้รับมาแพงอยู่เหมือนกันเนาะ บอกตรงนี้เลยนะ ได้รับมา130นะคะ แล้วคือเวลาส่งไปรษณีย์มา แล้วแบบ คือจริงๆมันมีตำหนิน้อยกว่านี้นะคะ แต่คือ แบบมันลอกเองนะคะ แล้วปิ่นมาลงขายวันนี้มันช้า มันก็เลยลอกเองคือไม่ได้เรื่องของลูกค้านะคะ ก็มาเล่นตอนที่บีบนี่แหละค่ะ เพราะว่าเรียนติดเรียนซัมเมอร์ นี่นะคะก็จะประมาณนี้เลย ถ้าใครสนใจนะคะ ปิ่นจะให้รายละเอียดการสั่งซื้อสอบถามนะคะ ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ ก็ลทบ30 EMS 50 นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปิ่นก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ปิ่นด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ